ลุงคิดเรื่องอะไร ลุงเชื่อว่าหกเจ็ดแปดพันล้านคน ก็คงอยากจะ รู้นะว่าลุงคิดอะไรอยู่ สิ่งนี้นะฮะมันไม่สามารถที่จะรู้จัก ไม่ว่าใครก็ตามในโลก ไม่สามารถที่จะรู้ ความคิด ของกันและกันได้เลยนะครับ มันเหมือนกับ ธรรมชาติเขา เขาเบรกเอาไว้ เขาบล็อกเอาไว้ ครับ ถ้ามนุษย์ กับมนุษย์ <coughs> รู้ความคิดของกันและกันเนี่ย ลุงว่ามัน มันอยู่ไม่ได้นะ มันทะเลาะกัน แบบ ขออนุญาต ใช้ภาษาสุภาพหน่อย มันทะเลาะกันสิ้นดีเลยครับ ตบตีกันเข็นฆ่ากัน ไม่มีวันสิ้นสุด เนี่ย ถ้าให้มนุษย์ นายกกับนายขอ รู้จักความคิดของกันและกัน ครับ เนี่ยธรรมชาติเขาเบรกไว้พี่ ทำนองเดียวกัน ใครก็ตามในโลกเนี่ย ไม่มีใคร มีสิทธิ์ ได้รับสิทธิ์ คิด ไม่ดี กับกันกันได้แน่นอนตรงนี้มันเป็นข้อจำกัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะถึงบอกว่า ครับ ฟังให้ดีนะฮะว่า มนุษย์ในโลกนี้เจ็ดแปดพันล้านคน ไม่มีผู้ใดที่จะรู้ความคิดของกันและกันระหว่าง คนสองคนไม่มีทางเนี่ยคือธรรมชาติเขาเบรกไว้เขาบล็อกเอาไว้ เขาห้ามเด็ดขาดเพราะ ถ้าให้เกิดรู้ความคิดกันและกันจะตบตีกันเข็นฆ่ากันคบกันไม่ได้เลย ก็ต้องขอบคุณ ธรรมชาติเอาไว้นะครับ ไม่งั้นเผ่าพันธุ์มนุษย์หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ เพราะส่วนหนึ่งก็มากด้วยนะครับมักจะคิดไม่ดีต่อกันนะ ถ้ารู้ว่า นายกคิดไม่ดีกับนายขอ นายขอนี่เล่นงานนายกแน่นอน ทำนองเดียวกัน นายขอคิดไม่ดีกับนายก นายก เล่นงานกลับ แน่นอนเช่นเดียวกัน เจ็ดแปดพันล้านคนเนี่ยรับรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับ ทีนี้อีกภาคส่วนหนึ่ง แล้วแล้วถ้าหากว่านายก ไปรู้ความคิดนายขอล่ะ โดยที่ไม่ขอนายขอไม่รู้ว่านายกคิดอะไร ถามว่าอยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย เออ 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 แปลว่า นายก รู้ความคิดนายขอแต่เพียงฝ่ายเดียว อืม นะ ขณะเดียวกันนายขอ คิดไม่ดีกับนายกด้วย นายขอจะอยู่ไง เพราะฉะนั้นมนุษย์พันธุ์พิเศษเนี่ย แม้ว่านายขอ จะคิดไม่ดีกับนายก นายกก็สำหรับเธอบ่มีไกลหรอกอย่างเงี้ย ถึงเธอจะ ถึงเธอจะคิดไม่ดีกับฉันประมาณนั้นครับ เธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อย่างเงี้ย นี่มันมีมันมีมนุษย์พันธุ์พิเศษอยู่ พันหนึ่ง ลองให้ความใส่ใจตรงนี้ลองดูครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพ อืม ครับ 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 แล้วมนุษย์พันธุ์พิเศษที่ว่าเนี่ย เขาอยู่ยังไงเขากินยังไง เขาหลับนอนยังไง เขาจำเป็นต้องมาบอกเราไหมเนี่ย ใช่ไหม เออ